พร้อมกันรออยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอา PU ไปไลฟ์ที่โรงงานเลย เปิดตัวแต่งตัวสวยหล่อ จะจัดธีมสวีทแค่ไหนฉันหาคิวเขาก่อน พอได้ product นี้มาดิฉันจะเอาเป็นไลฟ์ทันที เตรียมตัว เห็นแม่บอกว่าประมาณเดือนกว่าๆเตรียมตัว เตรียมตัว สั่งแล้วค่ะกาแฟ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้กูขึ้นรำคาญแห้งเถอะสัว เอาแล้วหนีทำไมเอากระดิ่งหนีแล้วทำไมสัว อ๋อมาร์คตัวนี้พูดได้ไหม อยากพูดเพราะตุ้มหน้าใสจริงคุณเจ ฝ้าออกเลยอ่ะ ของแม่นี่มาร์คทุก3 วันต่อสัปดาห์ แต่งหน้าติดทนนะคะ ใช้แป้งเบอร์เดิมที่เป็นเบอร์ 02 เหมือนเดิม แต่ว่าจะขาวกว่าคอเพราะอะไร เพราะเราไม่มาร์กลงมาคอมันเปลือง ว้าวมาก test กันแล้วครับ จริง ๆ คุณเจ และน้ำมหัศจรรย์พันลึกมะลึกกึกกึ๋ยอันนั้นน่ะ ที่มีทั้งคอลลาเจนมีทั้งวิตามินซีอะไรนั่นน่ะ แล้วมัน boost เซลล์ได้จริง อันนี้เยี่ยม กันแดดก็ใช้ดีเวอร์ อ่ะ ตัวไหนจะเปิดมาเปิดมาเลย เดี๋ยวจะเอาพี่ยูไปเปิดให้ แม่แม่บ้านพี่ยูเตรียมกดคนละ50ตะกร้า50ตะกร้าคูณพันกว่าเป็นเท่าไหร่วะ คิดก่อนนะแค่คิดกับมีความสุขบ้านพี่ยูสมมติ1,000คนเนาะ ตอนนี้มันมี1,000กว่าคน 1,000คูณ50เอาไปคูณ60เนี่ยอีเปลือก1,000โอ๊ยกดกับบัถือกคูณอยู่ใส่ละสัวเอาคนละหาตะกร้าก็ได้เอาซับซับ5,000ตะกร้า ทุกคนที่อยู่ในบ้านพียูเอาตัดเศษเล็กเศษน้อยออก100กว่าคนอ่ะ จิ้มคนละ5ตะกร้าได้5,000ตะกร้าเอา5,000บ้านคอยสิถาเบิงศักยภาพมือเอาพี่ยูไปไล่เปิด product ใหม่เด้อคอยไล่แท้คอยจะไล่ทุกตะกร้าเลยไล่เปิด product แล้วก็ไล่ แล้วก็จะเอาเป็นไลฟ์บ่อยๆ คนละ5ตะกร้าได้5,000ตะกร้าเอาในบ้านพียู1,000กว่าคน เชียดชนแก้วตีมาที่มาที่มาคนละ50ตะกร้าแม่ก็ได้ว่าซั่นคนละ5ตะกร้าเป็นยังต่ำแล้วจะจัดโปรดีๆให้ เออ สัญญากันก่อน นิ้วก้อยขึ้นมาคอยให้แต่ความฝันพระเจ้าเป็นจริงงอก เขางอกกันสำเร็จย้อนไผจะว่าย้อนผู้ใดก็ย้อนเขาเองอ่ะเลียว <laughs> เออ มา <laughs> จิมมาโอ้กูคือรำคาญเนาะพญาตุ่มเราอยู่ได้จังไหนวะสมพ่อลูกรำคาญสวัสดีน้องหยาดทิพย์คนสวยแห่งเกาหลีท่าดิฉันโอ้ยรำคาญ โอ้ยเนาะ <laughs> ดิฉันจะเอาพียูไปทุกคนจิ้ม คนละ5ตะกร้า ให้มันได้5,000บ้านเอา ฉันหมายหัวไว้1,000คนขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามา รอค่ะ อันนั้นมาร์กเด้มาร์กหน้า เดี๋ยวตัวไหนออกมาก่อนก็ได้ใน3 product นี้ รอจิ้มได้เลยไม่ว่าจะเป็นน้ำชงมหัศจรรย์ boost เซลล์เก๋ๆให้มาหนุ่มๆขึ้นมา boost เซลล์เก๋ๆของเรา ให้ดีแบบเป็นหนุ่มขึ้นเป็น10 ปีอะไรเงี้ย ให้ fresh ขึ้นมาเป็นเฟรชชี่แบบวัยมหาลัยอ่ะ เอางี้เรียกน้ำลดแก่ <laughs> กูคือเศร้าใจน้ำซื้อแบน น้ำลดแก่ มาร์กลดแก่ <laughs> กันแดดลดแก่ลดเหี่ยว <laughs> แล้วเวลารีวิวกับมายืนเต้นแด่แด่แด่มีผักคุณหนูบอกว่าเห็นบอกเขาลังฮิต มารีวิวให้หน่อยเด้อ ทาตรงไหนอ่อนเยาว์ตรงนั้น ก็รีวิวตรงนั้นค่ะ อย่างก็ครีมทาคุณลุนเด้แม่ไอแหม่มคลองใจแต่ครีมมันแนวเดียวอันนี้มาร์กอันนี้มาร์กคุณหลุนก็ได้นะมาร์กเราอาจจะขาวขึ้นก็ได้
เอาจั่งซี้
แต่ว่าอันนั้นอาจจะร่วงหมด
ต้องสำรวจ เอาจั่งซี้บ่แม่นต้องสำรวจตลาดก่อนก่อนสิเฮ็ด
ไม่เอาคำว่าแก่นะแม่เอาโอเคโอเค มาร์กลดเถ่า อุ้ย <laughs> น้ำลดความชราอุ้ย ความเถ่า
ครีมเฮ็ดให้เกลี้ยงคอนลอนนะ
ครีมทำให้ คุณลุน
เออขาวเนียนนวล
ขาวนวลเนียน
อืม
อวบอุ้มคุณลุนคุณลุน
แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดต้องสำรวจตลาดก่อน
นี่อย่างแม่ก็เป็นตาย่านแท้
ก่อนสิเฮ็ดต้องสำรวจตลาดก่อน สำรวจเลย
แม่สั่งไปแล้วค่ะ3 คนขอบคุณค่ะ
สำรวจตลาดก่อน ของไผยังบ่เป็นคนรุ่น
ให้เขาถ่ายลงรีวิวเลยเหรอ
บ่
ไอ้แหม่มมันถ่ายเลยนะมันรอนานแล้วนะ
ยาบ่ต้องถ่ายออกมา
เกิดไอ้แหม่มมันบ้าจี้ขึ้นมามันถ่ายลงทำไงอ่ะ
ให้พิมพ์เอาให้พิมพ์เอา
เอาแห
ห้ามถ่ายมา
ม่มวันนี้เตะเข้าโกหนูเลยแม่หนูรอได้แม่ทีมครีมทาไหนบอยแหม่มไอ้แหม่มน้องแหม่มคือเขาสงสัยอยู่
มันสำรวจตลาดบ่ได้
เอาอย่างนี้ตอนนี้ถ่ายภาพมารีวิวก่อนว่ามันเป็นสภาพ <laughs> เดี๋ยวจะไปหาจะตอบโจทย์ให้
เอาอย่างนี้ ให้พิมพ์คำว่าเยิน
อุ๊ย
จังสิเฮ็ดคันมันหลายมันหลายคันมันหลายเยินหลาย
แรง ใครพิมพ์คำว่าเยินเดี๋ยวใครเยินมาก กดหนึ่งใครเยอะใครให้กดตามอัธยาศัย ใครเคาะจอเคาะใจเยอะแสดงว่าคนนั้นเยินมากหรือเปล่าใครเคาะน้อยเยินมากหรือใครเคาะมากเยินน้อยไหม เอาไหม ของใครเยินมาก ไม่ต้องเคาะของใครเยินน้อยเคาะมาค่ะ พออย่างเยิน
สำรวจตลาด
ของใครบาดเจ็บมาก
ผู้ใดบาดเจ็บหลาย
โอ้ยเนาะแม่กระไดว่าสันหนูรอดิ แม่แล้วขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามานะยืนยันไม่ทันนะเสียใจนะเดี๋ยวไปดูกาแฟก่อนกาแฟ สองกระสอบอยู่ที่290นะคะพาราน้องอยู่ที่290เด้อจะจิ้มก็จิ้มนะจิ้มให้ทันนะ1กระสอบกลับมาที่เป็นพาราที่2ใบแดงแล้ว10กระสอบนะคะ combo set ของเราอยู่ที่14ใบแดง หายไป1ใบแดงเลยนะ ตะกร้าที่6 3กระสอบอยู่ที่440มาจิ้มมือนี่สิจิ้มมือได้พี่น้องแต่ว่าสบู่นี่ชัดเจนเลย สบู่อยู่ที่ ตะกร้าที่3นะคะ190 3ก้อน พารา ดีไม่ดี ดีไม่ดีพวกเจ้าว่า ในพาราถูกกว่าตัวแทน ตัวแทนนั้นยกลังอ่ะ16ใบเทาหารออกมาแล้วอยู่ที่16 16.6 อันนี้อยู่ที่ 63.3 พาราดีกว่าเยอะเร็วจิ้ม โปร 9.9 เบิดวันที่9เดือน9นี่ห้าเขาประจัดอีกแค่ไหนจิ้มทำแบบมืออื่นมืออื่นสันเดะ ขอจัดวันแต่วันที่6คุณแม่จิ้มเด้อจิ้มเด้อจะว่าอย่างสันอย่างสี่หรือผู้ใดรำคาญกระดิ่งกระจิ้มให้คอยกดให้มันห่าง มาค่ะสวัสดีค่ะพี่วันนี้สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะเอาแล้วจะไปอาบน้ำตอนไหนเนี่ยอย่าว่าสิรอบปลุกแฟนปลุกอย่างอีกเขาขึ้นคอนเสิร์ตย่ำใดก็จะได้ไปปลุกกัน
ขึ้นเที่ยงคืนหมดแล้ว
อืม อาบน้ำเด้อ
แต่ก่อนผู้ใดปลุกแต่ก่อนผู้ใดปลุก2
มันสิเลิกหรอก
อาทิตย์ที่ผ่านมา
ตื่นเอง
นานละยังซอยเลยตัวเองได้
ที่หลาบ่ต้องยาก
ได้ขึ้นหากันเรากลืนเองก็ไม่ได้
ที่หลาบ่ต้องยากแค่ให้คนตื่นโตอยู่ตลอดเวลาก็คือโพสต์โสด
จ้า
โสดเพิ่น
โสดอีกแล้ว
เออ มัน
พี่เพกกี้บอกหนูจะโพสทุกเรื่องไม่ได้นะว่าสัน ล่าสุดมีการขอยืมร่างกันด้วย
วันนี้กินเจอแอร์สตูเพื่อนกินตันดังละ
ยังขำเลย
ที่ไป
เดี๋ยวกินอันนี้
มือน
พักผ่อนไป
กินวิตามินซี โสดเสมอ อยากให้แม่เตือนตัวมันว่าจิ้มยากแต่ตะกะ
อาบน้ำ ไปอาบน้ำไปคันอาบเด็กก็มีปัญหาไปลูกไป
ไปอาบน้ำแล้วค่อยปลูกกันค่อยปลูก สี่ทุ่มครึ่งไม่ใช่เหรอขอบคุณค่ะ
เออ
ไปเลยเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ชีไปแล้ว
อาบน้ำแล้วมีปัญหา
สี่ทุ่มครึ่ง ตื่นเด้อหำเด้อบางสิ
โพสต์โสดข้างไว้แล้วก็ไปนอนรถที่ลาน
ขอบคุณค่ะ
รับรองตื่น
รับรอง มันตื่นให้ตัด พอรอกันนะเป็นอย่างอยู่วะกูงงเลยกูสุดๆกูงงเลย
เออปลุกเฉยๆหรอกว่าซั่นน่ะก็จังโพสต์ว่าไม่โสดละ
เมซ่ามากเหมือนเศร้าโอ๊ยกูงงสุดๆยุกิ
พูดอะไรก็
พิซซ่าลา
โอ้
งงหมดศัตรูนั่นแหละ
กูงง อีมอสมาเห็นอีมอสงงแน่ๆว่ะจ้ะ
เป็นไบโพล่ากันหมดแล้วทั้งประเทศว่าสัน
เออคืองงหมด
พี่เป๊คิดว่าหนู อันล่าสุดพิธีกรมากูเป็นไบโพล่า <laughs> กูดู story มัน ไม่ไหวจะเคลียร์ไปปิด ประตุมจะมายังไปส่งลูกนะไป มาส่งเจ้าไว้สำนีละ
รถ
ขี้ข้านกับว่าเนี่ย
บ่เดี๋ยวมัน
ไปส่งลูกดีๆมันมุมอับมุมนั่น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขึ้นตะกร้าฮอตแล้วขึ้นตะกร้าฮอตเหมือนเดิมนะคะ290เด้อ กาแฟ2กระสอบนะคะว้าวฮอตเวอร์ฮอตเวอร์ฮอตวัง กาแฟมีไฟเบอร์สูงช่วยระบบรู้สึกเบาสบายเบาโล่งท้อง กินแล้วแม่อุ้มนี่ดื่มเนี่ยสิบริวันเด้ นั่งอยู่นี่เว้าดูๆนี่กินยังกินน้ำองุ่นเด้เนี่ย เพราะว่าน้ำอันนั้นกิน2ซองไปแล้วจะกินเกินปริมาณบ่ได้2 อาทิตย์ตื่นเองได้เนาะแม่ จริง จริงน้องมูมิบ่ะก็ซื้ออย่างก่อนน้องมู ชีวิตจริงจะเป็นไบโพล่า วันนี้คุณเป็กกี้เขาบอกคุณยูฉันขอยืมร่างเธอไปยืนพัทยาหน่อยสิ เป็นยังไงแม่ขอบคุณ ฉันว่าฉันคงจะได้ผู้ชายมาเยอะ <laughs> ฉันชอบร่างเขามากร่างเขาทองมาร่างเขาอยู่บนเตียง สวยพี่ท็อปเจริญยังบอกเธอสวยมากเธอสวยมากขอบคุณพี่ท็อปนะคะ ชมลูกสาวใหญ่เลยพี่เป็กกี้ก็เหมือนกันอยู่ทีมเดียวกัน ป๋าเพื่อนก็บอกสวย พี่ท็อปบอกแล้วมายืนอยู่อะไรแต่ทีมนี้วะสัน <laughs> หยอกกันวะพอได้มวนเนื้อหัวมวนพี่น้องก็ได้เขาหยอกกัน แล้วทำไมไปอยู่ทีมตัวเองคุณก็อยู่ทีมพี่ก้องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสั่งเลี้ยงไม่อุ้มกาแฟขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักน้องเจอสังคม ดีๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนน่ารักหมดค่ะนะพี่เท่งพี่โหน่งนะคะเดินเข้ามาอู้น่ารักทุกคน น่ารักหมดแต่ทุกคนทำไมรู้ข่าวยูกิกันหมด กระจกกระเบิงในนอนนั้นขึ้นหนาฟีดบ่ ขึ้นสนุก ขึ้นสนุกนิ้วสนุก ขอบคุณค่ะที่เอ็นดูลูกๆนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวดิฉันจะบอก วันนี้ลูกสาวงามคักแม่สวยออร่าพี่ท็อปเจริญบอกสวยเวอร์สวยจริงๆสวยมากพี่สวยจนพี่ตะลึงเอาขึ้นดวนอยู่ร้องเพลงอยู่บนแท่นนะครับ คุณท็อปเจริญก็หล่อมาก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอาแกจนพี่เบกกี้ป่ะยืมร่างหน่อยยืมร่างหน่อยฉันว่าฉันได้มาเป็น10แน่ถ้าฉันได้ร่างเธอไป <laughs> ขอบคุณค่ะ ชุดตัดวันเดียวเสร็จนะน่ะไม่อุ้มเอาแบบไปเขาแล้วเขาตัดวันเดียวเขามาส่งเมื่อคืนนะ5 ทุ่ม ตัดอยู่ลาดบุรีป่ะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสตาร์บังสตาร์บัง ร้านสตาร์บังนะคะคือ ชุดยูกิสวยสั่งได้ ตลอด จะไปภูเก็ตเอาชุดนี้ให้หน่อยนะโมโฮโลแกรมสีโฮโลแกรมแบบ ชายหาดชายหาดเห็นไหมชุด นางเงือกแมงกะพรุนน้อยเพิ่นนะ ก็ตัดทันทีไปให้ไปเล่นไปภูเก็ตไปโชว์ที่ภูเก็ตอันนี้จะออกทีวีก็บอกตัดหน่อยนะคะตัดวันเดียวสั่งวันที่6ได้วันที่7อ่ะ ใครดูเขาจะมาปล่อยไข่ เขาตัดเพราะ3 ชั่วโมงไปชุดนี่ พร้อมตกแต่ง ให้ออกแนวน่ารักเกาหลีแนวเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่อยออกแบบไปให้เขาชุดน่ารักมากไม่อุ้มออกแบบไปให้เขาเขาก็ตัดตามแบบเลยโชะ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 มาเลย ไอแมนมาติแม่อุ้มบอไดมาบอไดมาไอเปิ้ลไอท็อปท็อปจรน ดาราแม่พี่ท็อปจรนพี่โหนงพี่เท่ง พี่โหน่งพี่เท่งแล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออะไรอะ ที่ไม่ต้องข้ามอะลอง กับยุกิอะ ชื่ออะไรอยู่ทีมพี่เบิ้ล พวกพี่เบกกี้กับ พี่ท็อปนี้ อยู่ทีมทางพองพี่ก้อง ใช่ออกแบบด่วนๆออกแบบวันที่5ส่งแบบไปปุ๊บก็ยึกยึกยืออยู่ตอนแรกมันมีแต่ชุดเก่าเอ๊ะเราต้องเอาของใหม่ไปออกทีวีสิ ก็เลย มาฉันจะทุ่มทุนสร้างเอาของใหม่ออกทีวีเลยค่ะ จริงไม่อุ้มนี่ออนวันไหนเดี๋ยวเขาจะโทรบอก วันที่13ชุดนี้น่ารักขอบคุณค่ะมีชุดใหม่ค่ะ ชุดใหม่อีก13ก็ได้13กับชุดใหม่21ก็ชุดใหม่ เสี่ยวจังใดล่ะพี่น้องค่ะเบิงแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วย21วันเกิดพีพีมีเซอร์ไพรส์13ก็น่าจะมี โอ้ยมาหลายถนนเซอร์ไพรส์เขากุ้มเขากุ้มเดี๋ยวเขาจะเปิดบัตรหลังวันที่13นะเข้ากลุ่มให้ทันให้ด่วนเด้อ หรือจะเปิดร่วมกันไปเลยอ่ะเปิดเลยก็ได้นะนกเดี๋ยวมันจะไม่ทันดึงไม่ทันนะ ใครอยากดูเซอร์ไพรส์อะไรรับรอง big surprise ได้น้ำตาแตกกัน ผู้ใดมาหนางานยังได้แบบ จัดค่ะแม่มี big surprise มี big surprise เลยวันที่21คอยกับครบรอบมือได้กันกับพ่อยี่ตุ้ม แต่ว่าลักษณะว่าหมาจะคลอดลูกหรือเปล่าพ่อยี่ตุ้มอาจจะไม่ได้ไปอาจจะได้ไปส่งพวกข่อย แล้ว เขาปีนท่อนหกทุ่มมันบาจากนั้นมันเป็นลานกลางเต็นท์เหรอเขาแล้วเขาให้เช่ากลางเต็นท์หรือว่าเขาให้เช่าแต่สถานที่ข้างนอกอันนี้ไม่แน่ใจ ว่าเด็กๆเขาจะไปต่อกันไหมฉันไม่รู้ว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน นะ มี big surprise วันที่21นะ big surprise เลย ป้าผู้จะตื่นเต้นคักบ่เตรียมเข่ากลุ่ม เราจ้ากลุ่ม21ควรเปิดได้แล้วนะเดี๋ยวดึงไม่ทัน ขอบคุณนะคะเดอะมาค่ะจิ้มมาจิ้มมาสบู่อยู่ที่190นะคะ3ก้อนตอนนี้อยู่ที่ตะกร้าที่3เด้อตะกร้าที่ปักหมุด ปักตะกร้าไหนคุณเจคุณเจปักตะกร้าอ๋อตะกร้าสบู่ขึ้นฮอตแล้วค่ะสันว้าว ตะกร้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ตะกร้าที่3ขึ้นตะกร้าฮอตเลยเด้อสบู่เด้อมาค่ะมาค่ะจิ้มมาจิ้มมา จิ้มมาจิ้มมา เดี๋ยวให้นกยลดาเปิดเลยแล้วกัน ตะกร้าที่1อยู่ที่2กระสอบเอา
มามามา
ตะกร้าที่1อยู่ที่2กระสอบ พ่อจะต้องแบ่งให้ถึงเอายุฟ้าไปกินทั้งเตียงไป
และ
อย่าให้ยูมิไปถึง
มาอยู่นี่นี่
ตะกร้าที่3เอาตะกร้าที่1ที่2ซ้ำกันเหรอพี่เจ อ๋อ ปักมาจิ้มมาซ้ำกัน ตะกร้าที่4 1กระสอบ2ใบแดงนะคะ ตะกร้าที่5 10กระสอบอยู่ที่14ใบแดงนะอันนี้ user ของแต่ละท่านไม่เหมือนกันขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าเลยนะคะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันนะ ตะกร้าที่6คือตะกร้า3กระสอบอยู่ที่440นะคะสำรองครับโอเคขอบคุณค่ะคุณเจขอบคุณนะคะ อย่ามัวแต่รอเข้ากลุ่มมาจิ้มกาแฟค่ะ ไม่มีเงินจ้าง PU นะจะบอกให้ถ้าไม่จิ้มกาแฟไม่จิ้มสบู่นะเดี๋ยว product ใหม่มาไม่มีเงินจ้างเขาเด้อต้องจ้างเขาเด้เนี่ย ในการมาแต่ละครั้งอ่ะ ในการเปิดกลุ่มในการวันเกิดเขายังได้ไปจ้างเลยอะค่ะสองคนนี้ทำอะไรได้จ้างมันหมดนะเนี่ย เอาเร็วๆจิ้มมา จิ้มมาค่ะจิ้มมาไม่ได้มากันฟรีๆนั่นน่ะสองคนน่ะ มี